ครับ กราบเรียนท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่านนะครับ กับผมนายกิตภาส กัญชาญพันธ์นะครับ อดีตประธานชมรมเสมารักษ์นะครับ และที่ปรึกษาชมรมเสมารักษ์นะครับ ครับ ก็จะพูดถึงนะครับ ชมรมเสมารักษ์นะครับ แล้วก็ ชมรม Gen Z นะครับ ของโรงเรียนอุทัยวิทยาคมของเรานะครับ ตั้งแต่กับผมได้ อยู่ชมรมนะครับ และได้ช่วยงานเกี่ยวกับของโรงเรียนทั้ง ภาครัฐและเอกชนนะครับ ได้เข้าร่วมงานต่างๆ หลายๆที่นะครับ ชมรมของเราเนี่ยได้เข้าร่วมเกี่ยวกับต้านภัยยาเสพติดมาโดยตลอดนะครับ และทำจริงทำอย่างต่อเนื่องนะครับ มีน้องๆหลายๆท่านนะครับ ที่เคยผิดลู่ผิดทางไปบ้างนะครับ แต่ หนึ่งในนั้นและหนึ่งในใจของนักเรียนที่เคยผิดมาก่อนนะครับ ก็ได้ผ่าน การบำบัดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนนะครับ โดยชมรมเสมารักษ์ของโรงเรียนเรานะครับ ให้นักเรียนนั้นดีขึ้น แล้วมีความ ภาคภูมิใจนะครับ เดี๋ยวท่านคณะกรรมการนะครับ จะได้เห็นผลงานของนักเรียนนะครับ ที่ ได้ ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็นะครับ ทางชมรมเสมารักษ์ของเรานะครับ ได้มีความ ได้ความอนุเคราะห์ความ เห็นอกเห็นใจนะครับ จากผู้ใหญ่หลายๆท่านของจังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับท่านก็มีท่าน คุณวิชัยคุณศรีนวลปั้นงามนะครับ ได้ช่วยเหลือชมรมของเรานะครับ และได้เอ่ยปากชมนะครับ ว่าชมรมของเราเนี่ยได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านของจังหวัดอุทัยธานีเรานะครับ ที่กระผมได้พบเจอนะครับ ก็มีคำชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ของโรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะครับ และน้องๆของชมรมเรานะครับ การันตีได้เลยว่าเป็นนักเรียนที่ดี กิจกรรมเด่นนะครับ เป็นคนดีของสังคมอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ